สอนอะไรบ้างนะครับ เวลาที่ผมไปสอนติดตั้งไลฟ์สดถึงบ้านลูกค้านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ จะสอนวิธีการตั้งค่ากล้องนะครับ เพื่อให้เหมาะกับสถานที่นั้นๆด้วยนะครับ ตั้งค่า Speed Shutter ค่ารูรับแสง ค่า ISO และก็ตั้งค่าการปรับสีผิว ให้เหมาะกับลูกค้าและก็สถานที่นั้นๆด้วยนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหน โทนสียังไงนะครับ สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับ ข้อที่2นะครับคือสอนจัดแสงนะครับทำไมต้องมีวิธีการสอนจัดแสง เพราะว่าสถานที่ของลูกค้านะฮะจะไม่เหมือนกันเลย บางที่เป็นทาวน์เฮาส์คอนโด โกดังนะครับ หรือจะเป็นสถานที่นอกสถานที่ก็ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าแต่ละสถานที่จัดแสงไม่เหมือนกันเลยนะครับ เลยต้องมีการจัดแสงเฉพาะสถานที่นั้นๆด้วยนะครับ ซึ่งผมจะสอนวิธีการจัดแสงและก็เป็นเทคนิคเฉพาะนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเวลาที่เราไลฟ์เนี่ยจะไม่ปวดตาแสงไม่จ้าจนเกินไปนะครับ นี่เป็นเทคนิคเฉพาะทางนะครับของช่อง Boy Photo Trick นะครับ ข้อที่3นะครับสอนใช้โปรแกรมไลฟ์สดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น OBS Studio และก็ TikTok Live Studio นะครับ รวมถึงสอนวิธีการไลฟ์สดหลายแพลตฟอร์มพร้อมกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะไลฟ์ในบ้านฟ้า บ้านส้ม บ้านแดง บ้านดำนะครับ เราสามารถไลฟ์สดพร้อมกันได้นะครับ ข้อที่4นะครับ สอนวิธี rerun ไลฟ์สดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้า บ้านส้ม หรือบ้านดำนะครับ สอนวิธีและก็เทคนิคในการ rerun ไลฟ์สดได้ทุกแพลตฟอร์มครับ ข้อที่5นะครับ แนะนำการจัดองค์ประกอบภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากหน้าฉากหลังนะครับ เราควรปรับยังไงนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยดูโดดเด่นนะครับ ควรเพิ่มตรงไหน ควรเสริมตรงไหนบ้างครับ อันนี้ผมก็จะเข้าไปแนะนำให้ลูกค้าด้วยนะครับผมสอนเทคนิคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซูมสินค้าด้วยกล้องตัวเดียวนะครับ และสามารถทำคนเดียวได้ ใส่ข้อความตัวหนังสือวิ่ง เพิ่มรูป เพิ่มวิดีโอ ทำ green screen นะครับ ตรงนี้เราจะสอนให้ทั้งหมดเลยนะครับผม และสิ่งที่ผมสอนมาทั้งหมดนะครับ ผมก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอให้ลูกค้าเพื่อที่จะสามารถทบทวนได้นะครับ ว่าเราอยากจะทำขั้นตอนไหน แบ่งเป็นข้อๆให้ด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ทางเพจของเรามีบริการหลังการขาย 1 ปีนะครับ ดูแลลูกค้าตั้งแต่เริ่มต้นจนสามารถไลฟ์สดได้นะครับ หากมีปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทาง LINE หรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลได้นะครับ เราก็จะมีบริการหลังการขายตรงนี้เสริมให้ลูกค้าด้วยนะครับเผื่อมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานนั่นเองนะครับผม